โอ้ย
ไอตัวเล็ก
หูบักไง ไหนกินดู อร่อยไหม โอ้ย
อุ้ย
ทุกคนมื้อนี้นะคะกสิพาทุกคนไปก้นปูกันนะคะแล้วกลับไปเบิ่งวิถีชีวิตของเด็กบ้านนอกเด็กอีสานแบบเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะทุกคน
แต่ชิบหายนะมึง
มันคือว่าคือน้องงัวแลนใส่
อยู่ที่ไหนเขาไปไหนเลยหัว โอ้โห น้องใจอ่ะ กูตัวน้อยมาก ได้ละ
โอ้
อืม
ย
ไอตัวเล็ก
หูบักไง ไหนไหนไหน
โอ้
เออ
ไอตัวเล็ก
นี่ทุกคนมันก็จะเป็นบักบักกะทันบักทันนะคะทุกคนเออ อยู่กลางทงนะ ใส่มีหนอนบ่
ไม่รู้วะ
เฮ้ย น้ำ ไหนกินดู
มองไม่รู้ไม่บอด
อร่อยไหมมันหวานปะ
เดี๋ยว ไว้ ไม่รู้เหรอวะ
คู่กับคู่
พ่อกดดักอยู่
เอาคู่เอาคู่
โอ้ตัวใหญ่พูด
เอาก็ก็ดักคู่น่ะเอายัง
มามา
เอายัง
เออ
เอาเลยกูถึงนะ
จับแม่มาจับแม่
เออเอ้ยเจนจับแม่เจน
เจนจับ
ไหนมากูคือมองไม่เห็น
มันดิตัวเอามันลงหูแล้วนั่น
บอเสียมดักอยู่จับโอ้ย
เออจำเป็นอยู่ แต่มันตัวใหญ่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวโคตรใหญ่เลย
มีสองหูเอาเอาสองหูกัน
ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋า
สารมันอย่าไปเกี่ยวว่าแบบนี้
ก็เปียกไปเลยสิคะ มามา นี่ มึงเอาหางผักบุ้งมาน้ำเม็ดยัง
อยู่ด่าอยู่ด่า ดีตัวนั้นของหายอ่ะ
เขากับสิเอา เอาอย่างนะ
ช่องเอาบัวไว้ปลูก
เอาสายบัวไปตำบักฮุงนะคะทุกคนแล้วได้ไหม มีบ่
เดี๋ยวเผาไฟด้วยไหม
ใส่ อุ้ยเฮีย
มันบ่แม่นงัวแล้วเครื่องให้มัน
เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวว่ามันจะกินเขา
ตอดมือมึงเด้ ไหนไหนไหน เออว่ะ ไปเฮ็ดหยังดีสัว
กี
กี้บ่
ลาบ
หลับ
เออเฮ็ดอันนี้ง่ายก็พอหรอก
กีกินตั้งก่อนตัวหมูหุง เออกูอยากลองกินจี
บ่มีอันใหม่บ่
แบบไทยบ้านน้องเนาะ
เออ ปูมาล่างนะคะทุกคนนี่จับโยนโลด
นี่เนาะเอาเอาอีกบ่
เอาอีกจังหน่อย ต้องเอาหลายไหม
เอาตัวนี้หน่อยอ่ะโอ้กูสงสารตัวนี้มากเลยสองตัว
ลองเบิ่ง นั่นแหละ เออสุดท้ายก็ต้องยกเตาไปเนาะสู่
มันบ่ติดไง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
แตก อยากมาสู่
อุ้ยเตาแตก
อีเจน
อุ้ยฟุบเลยอ่ะ
ข้าวมันหาย
เริ่มมันเลย
ใช่ ไอ้ปูน ตัวนี้มันเนาะ
ทุกคนเขากำลังสิเตรียม เฮ็ดตำบักฮุ่ง กะสิไปเบิ่งเม่เอ้ย กะสิไปเบิ่งเจนนะมันดังไฟหอดได้แล้วเด้อทุกคน พูนน่ะ เจน เจน
ดังจนดับเลย
เขาตำตรงกลางก่อน
ไปหมักเลยซะเนาะ
มึงจกออก นี่นะทุกคนปู
โทรศัพท์ก็เปียกก็เลยเปิด
ปูกี้แล้วก็ใส่ไข่เห่า
ก็เปียก
นี่ ปิวปิวได้
กูอยากกินเป๊ปซี่เลย อีกแล้วมา
มาเบิ่งอันน้ำหอม เอาห้ามให้หมู เกียหมู เฮ้ยมันอันนี้อันนี้ด้วย
อ่ะเรา ต้องจะถ่ายไปกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมาพี่ อ่ามาแล้ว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  เอามันบ่มาบ่
บอก ทำอย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้
โมบายเบลเค นี่มีคนนี้มึงรู้ไหม
โยนเอา
โอ้ยมันโยนมันเสียเปรียบมึงโยนดิ
เอา
เสียเปรียบ
แบบสาดเที่ยเดียวเลยเลยบ่
อืมอย่าย้อนกับครูลง
โอ้ยกูว่าของกับเพื่อน เรือวันเลยวะ
ไม่ได้หรอก แต่บุมบุมมาแล้วนะ
เฮ้ยบุ้มบุ้มเลยเฮ้ย เฮ้ยจังไหนมันใจวะ
โอ้ยมันกับคือเก้านี่ล่ะเนี่ย